จะเตะเพื่อเป็นเครื่องผ่อนคลาย
แต่ว่าพี่ไม่ใจเอาไว้ว่าพี่
พี่คำรณทำอะไรของพี่เนี่ย
อะไรกันเนี่ย
มึงมาถึงมึงก็ผ่านแล้ววะฮะ
นี่พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
มึงนักเลงนะฮะ มึงอยากเจอคนฟันคุดต่อยหน้าไหม
เสียงมึงเป็นไรวะ
เสียงกูเป็นอย่างนี้
นี่เขาหลังมึงก็ลาเถอะไม่ต้องมาหรอก
เฮ้ยเป็นไร ทำไมเจ้าทำแบบนี้ล่ะน้อง เจ้าก็รู้อยู่ ว่าพี่รักเจ้า แต่เจ้าก็มาอยู่กับไอ้บินเยิงมาได้ยังไงอะไรอะไร พี่มาแป๊บ
ไปไหน
รับรางวัลแป๊บ
ฮะ
รับรางวัล
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
เลไลก็บอกเขาไปเลย ว่าเลไลอ่ะจะอยู่กับใคร จะอยู่กับศรราม หรืออยู่กับไอ้แชมป์หรือจะอยู่กับพี่
อืมมึงมีตัวเลือกด้วยเหรอ
จะไปเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
ว่ายังไงเลยไร พี่รักเจ้า เจ้าไปอยู่กับไอ้มินเยิงได้ยังไง
พี่คำรณ ฉันต้องถามพี่จะมากกว่า ว่าพี่ทำแบบนี้ทำไม
ทำไมอะไรไร
ฮะ พี่คำรณ พี่ก็น่าจะรู้ดียังไงอะพี่ ว่าฉันกับพี่เมนเยิง เราคบกันตั้งนานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งพี่ทำแบบนี้ พี่ก็น่าจะให้เกียรติฉันบ้าง ฉันเป็นถึงน้องสาวของพี่ผาเรืองนะพี่ และพี่รู้ไหม ว่าการที่พี่น่ะ มีนิสัยที่อนาพันแบบนี้ ใครเขาจะมารักมาชอบพี่ แม้กระทั่งฉันเรไร ฉันน่ะนะ รักพี่ในฐานะพี่ชายเท่านั้น เพราะว่าคนที่ฉันรัก นั่นก็คือพี่มินเยิงคนเดียว พี่จำเอาไว้เลย พี่จะไปเกเรที่ไหนก็ไปเลย
เลไร เจ้าพูดแบบนี้ เจ้าตั้งสติและคิดให้ดี เจ้ามองพี่ เจ้ามองให้ไม่เยิง ให้พูดอีกที
กูว่ามึงอะตั้งสติก่อนพูด
เจ้าทำแบบนี้เจ้ารู้ไหม เจ้าเลือกมันได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
เจ้าดู
อ่า
หล่อพี่ก็หล่อกว่า ขาวพี่ก็ขาวกว่า
อืมอะไรวะ
มีหนำซ้ำหุ่นพี่ก็ smart กว่า
ไอ้แชมป์
ฮะ
ถามจริงอะที่บ้านมีกระจกไหม
มี
มีใช่ไหม
เออ
ส่องมั่งมึงเอามึงไปเปรียบเทียบกับหัวหน้า
ทำไมอ่ะ
ถ้าเขาเป็นคู่กัน
กูส่องแล้วกระจกที่บ้านกูแตกทุกบานเลย
ไปเลยนะอย่ามาหาเรื่องเขาเลย พี่คำรณ
เฮ้ย มินเยิง
คำลน
เฮ้ย
พูดไม่รู้เรื่อง
นี่คิดว่าที่เรไรพูดมาเนี่ยมันก็ชัดเจนดีอยู่แล้ว เราทั้งสองคนรักกัน ยังไงเพื่อนน่ะก็ตัดใจซะเถอะ ลองไปดูวันข้างหน้า เพื่อนอาจจะได้เจอผู้หญิงที่ถูกใจและที่เหมาะสมมากกว่าเรไรก็ได้
ไอ้มินเยิง ถ้าหากไม่ได้ไรเลือกมึง เพราะฉะนั้น กูจะขอท้ามึง
เฮ้ย
มึงกับกู
พี่คำนน
มาประลองฝีมือเพลงดาบกัน ถ้าหากครั้งนี้ ใครเก่งกว่ากัน ก็จะได้ครอบครองหัวใจเรไร
พี่คำนน
มึงกล้าไหม
ผู้หญิงเขาไม่เลือก.
คำลน